กับพี่บอยครั้งแรกครั้งแรก
เทื่อแรกแม่นบ่
แต่แหละ
นี่เที่ยแรกครับ
เที่ยนั้นนั่นเพิ่นไอ้นุกเกอร์สิเฮ็ดวันเกิดน่ะอ้ายติดงานน่ะอ้ายบ่ได้ไป
ก็จะเป็น feel แบบว่าไลฟ์สด
ครับ เปิดฟ้องหน่อยผม
ที่เป็นไลฟ์สด
ตอนนี้ท่านอยู่
วันเกิดเกิดใช้อีก
เกิดมาแล้ว 13 ที่ผ่านมา
เอากับพอกันเกิดเบื้องไหนเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่หมายถึงปีที่แล้ว
เอาเหรอ
อ๋อจะปีที่แล้ว
คนเกิดเดือนมิถุนายนนี่นะตาดีทุกคนเนี่ย
เนี่ย
จริงมีแรง
แม่นปะครับแม่นปะครับ
มี power มีแรงดึงดูดมีแบบ
ถูกต้องครับผม
มี
กะสเต๊เขาโบเบิร์ดเนาะ
ที่สุดครับ
แมนหน้าตาดีเสื้ออยู่ค่ะเดือนต่อไปกับเฮงสิงามนี่เดือนต่อไป
เอา เบิ่งเป็นตัวอย่าง
บอกกันย่ำทัดงามนี่ค่ะ
เดือนก้อนหนานี่ก็งาม เดือนก้อนหนามิถุนาก็งามนะคะ
เอ
สภาพ
บ่มีผู้ใดแพ้ไผเหรอนั่น
ขิงมาก
อ่ะพี่บอยสอน
มีไผยอมไผครับ
ตอนอยู่ในนี้
สวัสดี FC บ้านเนบีทุกคนนะคะมือนี้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นได้หนิมือนี้ฟิวพอแม่ลูกด้วยพี่น้อง
โอ้มือแรง
เป็นพ่อแม่ลูก
มือแรงไอ้ายเพิ่นส่วนไปเวทีแล้วล่ะมือแรงน่ะ
ไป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 
เออ
เขามากันเป็นคู่นะคะ
ไอ้มีอะไร
แต่ว่าคุณแม่ต้องแตกมาคนเดียวยัง
เอ อ
บ่แม่นมือ
กำลังหาพอให้ลูกๆอยู่ค่ะ นี่แต่ลูกผมไม่พอ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อร่อย
แซ่บบ่ครับ
ไป
เอออร่อยไม่หวาน
มาแดงเขาจะไปขึ้นเวทีใส่กันลอย
ภาษาครับพี่
ไปเสียเอาอันบัตรทางเอเบียเอาพวงมาลัยมาให้บอลแปลงมาให้นุกเกิดมาให้พี่หมอกลับมาเด้อ
โอ้ย
มาแดงจะไปขึ้นเองว้าย
อุ้ยแม่คืออีแม่คือห่วงงามแท้
จะใส่แต่เอบีไล
โอ้นี่ใครอยู่เด้
เดี๋ยวรอวันเกิดพี่บอยวันเกิดพี่บอยนี่
นี่คือเราจะกินอย่างจริงจัง
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ